โอ้โห ไกลแค่ไหนคือไกลครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะฮะ สุโขทัยอีกฟาร์มหนึ่งเขาบอกฟาร์มนี้เขาก็เด็ดนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรนะครับ อดใจไม่ได้พี่เอกต้องมานะครับเขาบอกสุโขทัยมีฟาร์มเด็ดๆนะฮะ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่สี่แล้วที่เรามากัน เดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมว่าเป็นอะไรนะฮะ พี่นพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาเจอเจ้าของฟาร์มนะฮะ พี่นพนะฮะ เจ้าของฟาร์มนะฮะ อืม พี่นพเดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยกันก่อนแป๊บหนึ่งแม่นี่พี่นพถามจริง ฟาร์มพี่นพเนี่ยเป็นฟาร์มปลากัดใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำเยอะไหมฮะ
อ๋อ ถ้าจำนวนบ่อนี่ถ้านับดูก็ตกสี่สิบบ่อนะครับ
สี่สิบบ่อ คุณผู้ชมครับฟาร์มนี้เขาบอกมีสี่สิบบ่อนะฮะ เรายังรู้จักเลยเขาชื่ออะไร พี่นพขออนุญาตแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงฮะ
อ่า สวัสดีครับ ผมนพรัตน์อินทรโชติ พี เค ประกัดชานเมืองพัฒน์ครับ
พี เค ปลากัดชานเมืองนะฮะ
กับชานเมือง
แล้วถ้าเกิดจะตามหาใน YouTube YouTube หรือว่าไอ้ Facebook Facebook มีไหมฮะ
มีครับ
Facebook อะไรฮะ
Facebook อ่า จะมีเฟซรัฐประกาศชานเมืองกับเฟซนพตนโขทัยอินทรโชตินะครับสองเฟซนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมงงอยู่ ช้าๆชัดๆหน่อย รัด
<laughs> รัฐประกาศชานเมือง
รัดนะรัดนะ
รัฐครับ ประกาศชานเมือง
รัดต่อเต่าเหรอ
รัฐนี่รอเรือกรันต่อเต่าหนูกรันนะครับรอเรือ
อ๋อรอเรือไม่หันอากาศต่อเต่ารอหนูรัด
ครับ ครับ
ประกาศเลยนะฮะ
ประกาศชานเมือง
อ่า รัดประกาศชานเมืองนะหนึ่งเฟสแล้วอะไรอีกนะ
ครับ นพตนสุโขทัยอินทรโชติ
นบ
ตนสุโขทัยอินทร
ตนสุโขทัย
อินทรโชติ
อ๋อ ก็คือใช้เป็นคำศัพท์ของคนสุโขทัยนะ คนคนเมืองสุโขทัยก็จะแบบเนี้ย ตนคนคนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม นบตนสุโขทัยประกาศชานเมืองนะฮะ
ครับ ครับ มีสองเฟสนะครับ
อืม สองเฟส ผมว่าพิมพ์ประกาศชานเมืองน่าจะเจอแหละ เพราะความชื่อดังนะฮะ พี่นพแล้ว ทำปลามานานเนี่ยครับ
อ่า เริ่มลงมือก็ประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีแล้วเหรอฮะ
ครับ
ทำมาเนี่ยนะพี่
ครับผม ตอนแรกก็ประมูลซื้อเข้ามาในกลุ่มก่อนซื้อเอามายังไม่รู้เรียนรู้สายพันธุ์ไปเรื่อยๆไอ้นนไอ้นี่สวนเมื่อก่อนแฟนซีมันดังนะครับ
ฮะ ครับ
ผมก็ซื้อประมูลซื้อมามาทำพันธุ์ทำพันธุ์เรื่อย
ฮะ อืม แล้วนึกยังไงพี่นพถึงเลี้ยงปลากัด
ๆอืมใจละครับ เมื่อเป็นเด็กผมชอบไปซ้อปลาปลากัดป่าปลาหม้อมามาเลี้ยงเล่นหัดเล่น
ฮะ อ๋อคือตอนเด็กๆแล้วเนาะอืม
ครับ
แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ครับผม
พอโตมาก็ไม่ได้เลี้ยงแหละ ถูกไหม
อ่ะ
จนมาวันหนึงกลับมาเจอปลากัด
ครับ มาเจอในเฟซในกลุ่มเอ้ยมันสวยดีมันแปลกมันลาย
มาเห็นปลากัดก็เห็นว่ามันสวย
มันสวย
ตอนแรกคือซื้อมาเลี้ยงไหมครับ
ก็ตอนแรกซื้อมาเลี้ยงจริงครับ
ฮะ
มาเลี้ยงไม่กี่ตัว ประมูลซื้อมาตัวมูตัวเมียแล้วก็ลองมาหัดเพาะเพราะเมื่อก่อนก็เคยเพาะปลาป่า
อือฮะ ครับ
ได้มั่งไม่ได้มั่งคือเราชอบไปดูมันบ่อย
อืม ฮะ ก็คือเลี้ยงเล่นๆ
ครับ
สุดท้ายเป็นอาชีพ
ครับผม เพราะเออพอพวกมันบอกแนะนำขายได้นะมันอย่างนี้
ฮะ
ผมก็ลองขยายในใจนะผมก็ลองขืยายดูเออเพาะได้ขายได้มั่งตัวไม่กี่บาทก็ยังดี
อ ม ฮะ โอ้ ฮะ
เออแล้วจนเรามาพัฒนาขึ้นมามีสายอะไรใหม่ๆมาผ่ารู้จักเข้าไปเรียนรู้ปุ๊บพอรู้จักบิดอะไรกันขึ้นมาก็โอเค
ครับ อืมอืมครับ
ราคามันก็เพิ่มมาอีกนิดนึง
อื ม ก็คือพอเรา เริ่มเรียนรู้เรื่อยๆการเพาะพันธุ์เรื่อยๆเราก็เอาสายพันธุ์ที่ดีๆเข้ามาผสมเพิ่มอะไรเพิ่มพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยก็ปลาที่ละที่ฟาร์มก็จะเป็นปลาที่มีคุณภาพมีเกรด
ครับ ครับ ครับผม
สามารถประกวดได้เลยไหม
ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ลงประกวดเนอะเพิ่งจะรู้จักกับเอกชัยเอเอกเอกนี่นะครับเอกเวลาประกาศเวลาก็
ครับ ฮะ เอาเอกห้วยลาบแหมลุงลุงเอกลุงเอกนะครับ
เออลุงเอกเวลาบนะครับเขาก็ชวนไปลองเข้าไป
ครับ
งานประกวดไปหรือไปช่วยงานเขาก่อน
ครับ อ่าครับ
เออยังไม่ต้องเอาปลาตัวเองไปไปดูไปอะไรเขาอย่างไงยังไงมั่งอ่าผมก็ไปมาสองงาน
ฮะ เออไปงานไหนมั่ง
ผมไปที่ลำปางมาครั้งหนึ่งครับเขาชวนไป
ลำปางไม่เจอกันเพราะเอกไม่ได้ไปที่ไหนฮะ
แล้วที่นี่คือนี่แหละครั้งที่สองนี่แหละ
อ๋อ
ครั้งที่สามนี่จะไปนู่นแหละครับ
เอกบอกพอพอพี่นพบอกว่าไปกับลุงเอกผมว่าเอ๊ะเราก็เจอลุงเอกบ่อยนะแต่งานที่เอกจัดทางทางภาคกลางไม่ค่อยได้ไปถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับผมไม่ค่อยได้ไปครับ
อืมถือว่าไม่เคยเจอกันครับผู้ชม คือคือมีคนเล่าให้ผมฟังนะผู้ชมว่าว่าลุงนพเนี่ยนะฮะทำปลาสวยทำปลากัดที่แบบมีคุณภาพนะครับผมเองเนี่ยอดใจไม่ได้จริงๆนะเลยขออนุญาตลุงนพหน่อยวันนี้ ต้องให้รบกวนลุงนพแหละพาชมฟาร์มนิดนึงนะฮะ
ครับได้ครับ
เอาสิ่งที่มีสิ่งที่เด็ดมาฝากคุณผู้ชมหน่อยนะฮะ
ครับผม
อดใจไหวไหมครับคุณผู้ชมครับ เราไปดูกันได้ใช่ไหมฮะผมเชื่อมั่นว่าคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้อยากดูแล้วว่าปลาลุงนพสวยแค่ไหนนะครับอดใจไม่ไหวเราไปดูด้วยกันครับน้องนพเชิญนะแนะนำหน่อยนะ
ครับผม
อ่าไปฮะไปตามลุงนพไปครับ โซนไหนครับลุงนพครับโซนนี้นะฮะโอเค
ขออนุญาตนะครับตากแดดหน่อยนะครับเดินขึ้นแดดหน่อย
โอ้ก็เป็นบ้านเรือนเป็นธรรมชาติเหมือนคนสุโขทัยคุณผู้ชมครับเนี่ยเป็นธรรมชาติเหมือนคนสุโขทัยนะฮะ เรื่องสุโขทัยได้สังเกตไหมลุงนพเขาจะต้องยกเรือนให้สูงขึ้นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคนสุโขทัยเนี่ยเรือนเรือนเขาจะยกสูงขึ้นนะฮะเมื่อกี้เราไปบ้านเอ่อ อี พี แล้วที่เราไปบ้านของ ลุงเอใช่ไหมฮะลุงเอก็เป็นยกนี้เหมือนกันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงปลากัดใต้ถุนบ้านนะฮะนี่ฮะดูบรรยากาศเออเป็นวิถีชีวิตที่น่าอยู่ฮะ อืม
อันนี้เป็นลูกปลาอยู่นะครับแล้ว
ตรงนี้เลยแหละฮะอ้าวถึงแล้วคุณผู้ชมมาฮะมาฮะ
นี่เลยครับ เข้าตรงนี้ก่อน
เอาตรงนี้ก่อนฮะตรงนี้ก่อนฮะเชิญครับ
เอานี้นะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นลูกปลาอยู่นะครับ ลูกปลา
โอ้เดี๋ยวฮะอันนี้เป็นบ่อเพาะของลุงนพทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่เนี้ยภาพกว้างๆนะฮะเป็นบ่อเพาะของลุงนพทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้เป็นแปลนบ่อลูกปลาเหรอลุงนพครับบ่อปลาอยู่ อันนี้เป็นปลาสายพันธุ์อะไรครับลุงนพครับ คุณผู้ชมนี่ภูมิปัญญาหนึ่งภูมิปัญญาแล้วเห็นไหมฮะนี่ฮะ กลัวจำไม่ได้ถ้าเขียนกระดาษไว้เดี๋ยวมันเลือนเดี๋ยวมันโดนน้ำฝนนะฮะลุงนพแกก็เอานี่ฮะถุงถุงผูกไว้นะฮะเห็นไหมฮะเอาถุงผูกไว้แล้วเขียนชื่อไว้ครับนี่ฮะสตาร์สตาร์นี่คือเป็น
ดำ
ดำ
สายสตาร์ดำที่มีดาวครับ
อ๋อดำที่มีดาวนะฮะเป็นสตาร์นะฮะ ชมเห็นปลาไหมฮะนี่ฮะสีสันนะฮะ ลุงนพเอามือช้อนได้ไหมฮะ ขออนุญาตลุงนพเอามือช้อนให้คุณผู้ชมดูหน่อยฮะ อ่าโชว์นิดนึงฮะนี่ลูกปลาประมาณนิ้วเท่าไหร่ฮะ
อ่าประมาณ ลูกปลาเพิ่งไม่ได้เดือนครึ่งนะฮะ
เดือนครึ่งเหรอฮะ
อ่า
อ๋อเดือนครึ่งยังเล็กอยู่ครับ
ยังเล็กอยู่ครับ
อื ม
ไม่ไม่ค่อยติด
ไม่เป็นไรมันเดือนครึ่งฮะนี่ฮะแล้วแล้วบ่อบ่อนู้นเป็นบ่ออะไรฮะลุงนพ
มันยังเล็ก เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะอันนี้อันนี้เหมือนเยอะกว่าคุณผู้ชมครับอันนี้อันนี้
ติดเยอะ
อ่าลองดูฮะลองดูคุณผู้ชมลองดูเห็นเห็นไหมฮะ อ่าผมเอาแสงบังเงาให้เผื่อผู้ชมได้เห็นมากขึ้นนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ดูครับนี่ฮะ อ่าคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะนี่คือสายพันธุ์อะไรนะลุงนพ
ก็ตามเหมือนกันครับ
สตาร์เหมือนกันนะฮะโอ้โหนี่คุณผู้ชมดูสีสันนี่ครับ ผมถึงบอกแล้วว่าทำไมต้องมาฟาร์มนี้นะฮะที่เขาเริ่มลือกันผมมาเจอตัวจริงนะฮะนี่ฮะเจ้าพ่อสตาร์เลยนะเนี่ยโหยอย่างเงี้ยมันน้ำเงิน
ครับ
แต่พอยิ่งโตมันจะลอกอะฮะ
อ่าใช่ครับมันจะเริ่มลอกออกมาเป็นสีดำแล้วเริ่มมีจุด
ฮะ อย่างเงี้ยนะ
อ่าบางบางตัวลอกเป็นน้ำเงินถ้าตัวไหนที่เป็นน้ำเงินนี่บางทีก็ออกดำดำแล้วมันก็เจอแบบน้ำเงินไม่หลุดก็ออกเป็นสไตล์เหมือนกัน เออเราต้องบ่มรักษามันเอาไว้ประมาณห้าเดือน
อ๋อ ต้องเลี้ยงไว้ก่อนเพื่อจะให้สีลอกชัดเจนเป็นสตาร์
ครับ ครับ ครับผม
พอเป็นสตาร์ก็จะมีคนนิยมคนหากันนะครับ อันนี้สายของเนบูล่าหรือเปล่าหรือว่าสายไหน
ใช่ครับมาจากลุงเอ
ลุงเอ
เอประกาศปากแก้วนั่นแหละที่ไปนั่นแหละครับ
ก็ลุงเอบอกว่ามาจากอะไรเนบูล่า
นั่นแหละผมไปเอาของเอไวทีหนึ่ง
อ่ะมันก็ต่อ อย่างที่บอกคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเอ่อรวมกลุ่มของสุโขทัยเนี่ยเขามีจุดเด่นก็คือว่าการแลกเปลี่ยนปลากัน
<laughs> อ่าใช่ครับ
การให้กันซื้อมาไหม
ใช่ครับ ถ้าลุงเอจะซื้อมาก่อนแล้วผมก็ไปเอาฟรี สลับกันอ่า
ตอนแรกตอนแรกรู้จักกันก่อนซื้อก่อน
อ่าตอนแรกซื้อก่อนครับเราซื้อก่อน
ใช่ไหมก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะทำจริงจังไหมอะไรไหมก็ซื้อขายก่อนนะฮะแต่พอมาเป็นทีมมาเป็นกลุ่มเขาก็มีการแจกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันนะฮะอย่างเงี้ยฮะใช่ไหมครับแบ่งกันนะครับ
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่แบ่งกัน แบ่งกันเพราะเราอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
มีอะไรก็แบ่งกันก็ขายด้วยกันด้วยบางทีถ้าคนนู้นคนนี้ไม่พอก็แบ่งกัน
ครับผม อ่าใช่ครับ
อืม
เอาคุณมีปลาเนี่ยไหมคุณมีปลานี้ไหมมาลูกค้าถามแล้วมีไหมถ่ายส่งมาให้หน่อย
อ๋อก็คือนั่นกัน
เออ ช่วยกันขาย
ช่วยกัน
ผมก็ส่งให้ลูกค้าดูตกลงไหมถ้าตกลงโอเคราคาเท่าไหร่
ครับ อ
เราก็โอเคแล้วก็ไปเอาปลาที่ลุงเอมามาส่งให้เขาในนามผม
ืม อืม ฮะ
อ่าครับลุงเอหาปลาผมมีเขาก็ถ่ายส่งให้ลุงเอเออส่งให้ทีมงานโอเค
ครับ อ๋อ
เราก็ผ่าน
คุณผู้ชมเห็นอย่างหนึ่งที่ผมเห็นไหมฮะ สุโขทัยเนี่ยที่เราผ่านมาหลาย อี พี เราเห็นว่าความที่เป็นรวมกลุ่มหนาแน่นรวมกลุ่มเป็นปึกแผ่นนะฮะ เราไปฟาร์มแรกฟาร์มสองฟาร์มสามเอ๊ะเขาจริงหรือเปล่าอันนี้ลุงนพเองก็ยืนยันว่าเขาทำแบบนี้นะฮะรวมกลุ่มกันเป็นทีมผมมองว่าวันหนึ่งเนี่ยทีมสุโขทัยเนี่ยเป็นทีมที่ผู้ชมห้ามมองข้าม นะเพราะเขารวมเป็นปึกแผ่นเนี่ยเขาเหนียวแน่นขนาดนี้นะฮะวงการปลากัดสะเทือน เจอทีมสุโขทัยผมว่าสะเทือน อ่ะลุงนพพาดูเลยต่อฮะ
เดี๋ยวตรงนี้ครับ
ฮะเชิญฮะเชิญฮะตามตามโอ้บรรยากาศดีจริงๆฟาร์มนี้ฮะ ผู้ชม ตามพี่เอกมานะฮะวันนี้พี่เอกพามาฟาร์มลุงนพนะฮะดูบรรยากาศนะฮะร่มรื่นนะฮะโอ้โหน่าอยู่ฮะ อืมดูฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ครับลุงนพนี่คืออะไรฮะ
อ่าอันนี้นีโม่ copper
นีโม่ copper เหรอฮะ
ตอนอ่าครับตอนนี้ยังไม่ได้คัดมันนะครับถ้าผมคัดต้องเอาสีขาวๆ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ